รักคุณเข้าแล้วเป็นไร รักจนคลั่งไคล้ จริงจัง คุณรักใครหรือยังฉันใด หวั่นใจ ว่าคงไม่แคล้วเลยรักเข้าแล้วจนได้ บอกแล้วไม่วันไหน ต้องเผลอใจ เข้าสักวัน รักคุณเข้าแล้วเต็มสวงแล้วคุณอย่าห่วงสัมพันธ์ เราคิดมารักกัน ดีไหม ก็ที่ผมยังรักคุณก็คุณรักบ้างเป็นไร ของรักกันได้อย่าคิดอะไร เลยคุณ รักคุณเขาแล้วเป็นไร รักจนคลั่งไคล้จริงจัง คุณรักใครหรือยังฉันใด หวั่นใจว่าคงไม่แคล้วเลยรักเขาแล้วจนได้ บอกแล้วไม่วันไหน ต้องเผลอใจเขาสักวัน รักคุณเขาแล้วเต็มสวง แล้วคุณอย่าห่วงสัมพันธ์ เราคิดมารักกัน
เครื่องนี้จำนำได้เท่าไหร่ครับ
ก็ที่ผมยังรักคุณ
สองพัน
สองพันแล้วถ้าเกิดขายขาดนี่ได้เท่าไหร่ครับ
ขายขาด ขายขาดสองพันห้า
อืมอ๋องั้นขายขาดเลยครับ
ขายขาดเลยเหรอ
ครับผม
เซ็นนี่ให้ด้วย
ครับ
ขายขาดทำไมยังไม่เก่าเลยเนี่ย
อ๋อพอดีผมจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ
จะเปลี่ยนเครื่องใหม่
นี่ครับ
เหมือนนก โกคู่กัน หวังเพียงแต่แค่รอใจชักขอจนนานวัน
ผมขอแปดพันครับเฮีย
ห้าพัน
แปดพันเนี่ยเฮีย
ได้ห้าพันเนี่ย
ครับ ครับครับผมจ่ายแน่นอนครับพี่ไม่ต้องกลัวครับ ครับครับ งั้นเจ็ดพันแล้วกันนะเฮีย
ห้าพันได้สูงสุดละสภาพแบบนี้
หกพันห้าแล้วกันนะเฮียนะ
ห้าพัน สู้ได้แค่นี้ เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอา
งั้นผมขอหกพันแล้วกันนะเฮียนะ ช่วยผมหน่อย
ห้าพันเอาไหมไม่เอาก็ไม่เอา
ครับ ห้าพันก็ได้ครับ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับเฮียผมไปแล้วครับ
อ้าวเฮียสวัสดีครับ
อ้าวหวัดดีเป็นไงมาไงเนี่ย
อืม เอ่อเฮียครับ พอดีมีคนแจ้งความมาเยอะนะครับว่า อันนี้ของหายบ่อย พวกของเล็กๆน้อยๆนะครับเฮีย สร้อยคอโทรศัพท์ครับ
อ้าวเรายังจับหัวขโมยไม่ได้อีกนะ
ก็มีคนบอกเล่ามาเยอะเหมือนกันนะครับเฮีย ว่าเป็นเด็กวัยรุ่นผู้ชายครับ เฮียเองต้องระวังตัวนะครับ ผมเป็นห่วงกลัวเฮียจะโดนขโมยของ หรือไม่ก็ไปซื้อของโจรโดยไม่รู้ตัวนะเฮีย
อืม
ครับ อืม เออเฮีย บ่ายสามแล้วครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเฮียได้เบาะแสอะไรก็รีบโทรหาผมเลยนะครับผมใช้เบอร์เดิมครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปก่อนไปรับลูกสาวที่โรงเรียนครับเฮีย
ได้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 โชคดีเดินทางปลอดภัยนะขอให้จับโจรได้เร็วๆโอเคสวัสดีครับครับครับ
ครับ โอเคครับเฮีย ครับขอบคุณมากครับฝากด้วยครับ ครับ
เฮียครับ
ร้านปิดแล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พอดีผมมาตามหาโทรศัพท์เครื่องหนึ่งครับ พอดีผมทำหายไปแถวๆนี้ครับ งั้นไม่เจอไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวหนุ่ม
ครับ
อันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ ผมขอซื้อคืนได้ไหมครับ พอดีมีข้อมูลสำคัญอยู่ในนี้ครับ
เอาไปเถอะ อั๊วเก็บได้ข้างหน้าร้าน
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
เป็นไงรอพี่นานไหม
พี่
ไปซื้อขนมกันไป ได้ตังค์มาแล้ว
กินอะไรบอกเลย
หลง รัก ที่เฝ้ารักรักรัก ไม่ทายทอนน้องจะรัก หรือไม่ ไม่อาทร ไม่พันผ่อน เฝ้ารัก ฝาก
สร้อยเส้นนี้ขายได้ราคาเท่าไหร่ครับ
อัวไม่รับของโจรนะ
อ๋อเฮียสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
เออเฮีย เมื่อไม่นานมานี้มีคนแจ้งความว่ามีโจร ขโมยสร้อยทองนะครับ เฮียพอจะเห็นบ้างไหมครับ
รออยู่ตรงนี้นะ อันนี้ใช่ป่ะนะว่าเห็นตกอยู่หน้าร้านนะ
อ๋อ น่าใช่นะครับเฮีย เออแต่เดี๋ยวไงต้องไปตรวจสอบดูอีกทีนะครับ เออเฮียแล้ว เด็กคนนี้ใครอะครับ
อ๋อเด็กที่ร้านแหละลูกจ้างน่ะ มันมาทำสักพักหนึ่งแล้วพอดีเมื่อวานไม่ได้มาหรือเลยไม่ได้เจออี
อ๋อ โอเคครับเฮีย ยังไงผมรีบไปก่อนนะครับ
ครับ
ผมว่าเฮียใจดีเกินไปแล้วนะครับ
ขอบคุณมากครับเฮียที่ช่วยผมไว้ ขอบคุณมากครับ
ไม้กวาดอยู่ข้างๆน่ะกวาดร้านซะ
ครับครับ
เป็นลูกจ้างไม่ใช่เหรอเองอ่ะ เลิกนิสัยแบบเก่าๆล่ะ พรุ่งนี้มาเช้าๆนะ เจ็ดโมง
ครับเฮีย
ตรงเวลาด้วยไม่งั้นจะหักเงินเดือน
ครับ
ทำไมถึงทำอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมต้องหาเลี้ยงน้องครับเฮีย
แล้วพ่อแม่ไปไหนล่ะ
พ่อแม่ผมตายตั้งแต่เด็กครับ ไม่เคยเจอหน้าเลย
บัลหลังอย่าทำนิสัยอย่างนี้นะ
ครับ
มาอยู่ที่นี่แล้วต้องซื่อสัตย์
ครับเฮีย
ขยันทำงานหาตังค์เลี้ยงน้อง
ครับ ครับ
โอเคป่ะ
ครับ
เก้าร้อยลงจำนำมันมากมายจนเกินจำเลยนั่นฉันเป็นมันเก็บเอามาจำนำเสียเกลี้ยง เอาเงินมาเลี้ยงเธอให้ชื่นในอก จำนำคราวแรกฉันเนียม ใจกระเดียมอีตอนจำนำคลก ดูตัวเราดังลูกนก ชื่นอกชื่นใจได้อาหาร ที่รักเธอเป็นคนดี ดีที่ช่วยกันพลาน มาสิมาเที่ยวให้สนุกสนาน ของที่บ้านจำนำได้อีกนะ เก้าร้อยลงจำนำมันมากมายจนเกินจำเลยนั่นฉันเป็นมันเก็บเอามาจำนำเสียเกลี้ยง เหลือแต่เขียงจะจำนำได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็แย่ เคยคุย